สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ลุงผ.อ.จะพาพวกเราไปพบกับนิทานปรัมปรา นิทานพื้นบ้าน นะ ซึ่งเป็นนิทานเรื่องใหม่นะครับ หลังจาก เสนอของลุ่มน้ำคลองตรกคลองแสงคลองตรกไปแล้วนะครับ รอบนี้นะครับ อาจจะเสนอนิทานพื้นบ้านเรื่องเศรษฐี โลภันนะครับเศรษฐีโลภัน ซึ่งเด็กรุ่นใหม่ก็อาจจะไม่เคยได้ยิน นะครับกลัวว่าจะสูญหายไปหลวงพ่อกลัวสูญหายไป ก็เลยรวบรวม มาเล่าสู่กันฟัง เพื่อรุ่นเรา จะได้ต่อไปรุ่นเด็กๆอย่าให้นิทานนะกวีพื้นบ้านนี้ได้หล่นหายไปนะครับ เศรษฐีโลภันนี่ เป็นนิทานพื้นบ้านของลุ่มน้ำ คลองยันนะครับลุ่มน้ำคลองยันลุ่มน้ำคลองแสงคลองยันในป่าเถือกนั่นแหละนะครับ แถบนั้นแหละนะครับในเทือกภูเขามีเรื่องเล่าให้ ลูกหลานฟังของคนสมัยก่อนผูกเป็นนิทานขึ้นมานะครับ ซึ่งหลวงพ่อก็ได้ยินผู้เฒ่าผู้แก่นะ เป็นต้นว่า สมัยปู่เนตรยังอยู่ คุณตาปู่เนตรเรืองใจพ่อของหลวงพ่อนะ ยังอยู่คุณตาฉายสุวรรณเสนซึ่งยังมีชีวิตอยู่และหลายคนเนี่ย ได้พูดถึงป่าคลองยันคลองแสงนะครับป่าคลองแสงคลองยัน ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ซึ่ง ว่ากันว่าหากมีผู้พลัดหลงเข้าไปเนี่ย นะครับ โดยไม่รู้ตัวนะอยู่เฉยๆเข้าไปในป่าเนี่ยพลัดหลงเข้าไปโดยไม่รู้ตัวเนี่ย ท่านเล่าว่า จะหลงเข้าไป ในเมืองของเศรษฐีโลภัน นะครับ ในเนี้ยในป่าแถบป่าคลองแสงคลองยันเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นเมืองคล้ายๆกับเมืองลับแลนะเมืองลับแลซึ่งเป็นเมืองคู่ขนานซึ่งปกติคนปกติเข้าไปไม่ได้นะครับเปรียบเสมือนมิติซ้อนอยู่ในมิติโลกซ้อนอยู่ในโลกนะครับ ซึ่งคนปกติ จะเข้าไปไม่ได้ จะต้องมีเหตุ ต่างๆซึ่งตอนนี้เครื่องมือสมัยใหม่นี่ยังไม่สามารถทำเข้าไปได้นะครับแต่ว่ามีคนเนี่ยพูดถึงเรื่องแบบนี้บ่อย นะครับ ซึ่ง ลุงก็สนใจนะครับสนใจ ก็เลยค้นคว้านะครับก็ไปพบต้นฉบับ นะครับที่ท่านเจ้าคุณเกศ นะครับ ท่านเจ้าคุณเกศพระธรรมรัชโยดมนะครับ อดีตเจ้าคณะจังหวัดสุราษฎร์ธานี ท่านได้ประพันธ์ไว้ใน ในนิราศนะครับในนิราศวัดเขาพังนะครับ ซึ่งหลวงพ่อก็ได้ทำการปฏิปต่อเอามาเล่าให้เราต่อ นะครับเล่าให้ฟังต่อเรื่องเศรษฐีโลภันหรือเมืองเศรษฐีโลภันเป็นนิทาน ของ ลุ่มน้ำคลองยันลุ่มน้ำคลองแสงนะครับ ก็ ไปเลยนะครับไป เริ่มตอนแรกกันเลยนะครับ บริเวณปากแม่น้ำคลองยัน ซึ่งมาเชื่อมต่อ ลงแม่น้ำพุมดวง นะครับ คลองยัน ไหลมาลงแม่น้ำพุมดวง ซึ่งเป็นแม่น้ำมันกว้างใหญ่ ในสมัยโบราณ นะครับ เป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์มาก นะด้วยป่าไม้อุดมสมบูรณ์ด้วย พันไม้ป่าต่างๆ นะ พืชผักผลไม้ป่าสัตว์ป่าอาหารการกิน ทั้งบนบกในน้ำ สมบูรณ์มากนะครับ จนผู้คนจากถิ่นอื่น ได้บุกป่าฝ่าดง นะจากพื้นราบขึ้นมาเรื่อยๆทวนน้ำขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ มาจับจองที่ทำมากินบริเวณปากแม่น้ำคลองยันซึ่งต่อลงมาจาก ซึ่ง เชื่อมกับแม่น้ำพุมดวงนะปากคลองยันเขาเรียกปากคลองยันนะ ไม่ถึงกับเป็นแม่น้ำนะครับเป็นคลองยัน ซึ่งไหลมาลงที่แม่น้ำพุมดวงซึ่งบริเวณปากคลองยันนั่นแหละนะครับ มีความอุดมสมบูรณ์นะทั้งสัตว์ทั้งผักพืชผักผลไม้ป่าจนคนในพื้นราบ ก็ทวนน้ำขึ้นมามาจับจองที่ทำมากินตั้งบ้านเรือนมากมายใหญ่โต นะครับบริเวณนี้เป็นพื้นที่ที่ใหญ่โตมากเทียบเท่ากับเมืองเลยนะครับ เทียบเท่ากับเมือง ก็เลยเรียกว่าเมืองโลพัน นะครับ บริเวณนี้แหละนะครับเรียกว่าเมืองโลพัน ตามชื่อของผู้หลักผู้ใหญ่ ที่ดูแล พรรคพวกปกครองพรรคพวกอยู่ตรงนั้น ปกครองบ้านนั้นจริงๆแล้วมีฐานะคือเป็นบ้านนะครับแต่ว่าใหญ่โตเหมือนกับเมืองเลยนะครับ ซึ่งผู้ปกครอง ผู้ดูแลบ้านนั้นแหละมีอิทธิพลมากนะเป็นผู้นำของตรงนั้นแหละ ชื่อว่าท่านโลพันเศรษฐีนะครับท่านโลพันเศรษฐีซึ่ง คนเราไม่ว่าอยู่ที่ไหนถ้ามีเงินมีทองนะครับมีอิทธิพลมีลูกน้องเยอะ เพื่อนก็ยกให้เป็นหัวหน้า ได้รับความเคารพนับถือเหมือนกับท่าน โลพันเศรษฐีหรือเศรษฐีโลพันเนี่ยนะครับ ก็เป็นคนดูแลปกครอง เมืองโลภันนี้นะครับ ผู้คนทุกคนนะทุกคนในเมืองนี้มีทรัพย์สินเงินทองมากมายไม่มีคนจนเลยนะครับเมืองเศรษฐีโลภันนี่ไม่มีคนจนเลยนะครับ มีทรัพย์สินเงินทองมากมายด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับของธรรมชาติ นะก็เลยไม่มีคนจนนะครับและมีการปลูกบ้านใหญ่โตสวยงามนะครับสวยงาม ตาม ศิลปะสมัยนั้นนะครับ ทุกคนในชุมชนก็ร้องรำทำเพลงมีแต่ความเฮฮาสนุกสนานไม่มีทุกข์มีความสุขยิ่งนัก หลวงพ่อก็อยากให้บ้านเราสมัยนี้ นะเหมือนกับ ในเมืองโลปันนี่แหละนะครับ ไม่มีแต่ความทุกข์นะทุกคนมีแต่ความสุขร้องรำทำเพลงสนุกสนานเฮฮา นะ มีความสุขยิ่งนัก ทุกบ้านมีความสุข ไม่มีคนจนมีแต่คนที่มีทรัพย์สินมากมาย นะ ท่านพ่อบ้านโลภันนะครับหรือเศรษฐีโลภันเนี่ย นอกจากเป็นคนที่ร่ำรวยกว่าใครเพื่อนแล้วนะมีทรัพย์สินมากกว่าเพื่อนแล้วนี่ท่านเศรษฐีโลภันหรือโลภันเศรษฐีเนี่ย ยังมีบุตรสาวอยู่นางหนึ่งนะหรือลูกสาวนั่นเองนะครับ นอกจากรวยกว่าใครเพื่อนแล้วยังมีลูกสาวอยู่คนด้วยนะครับ มีลูกสาวอยู่นางหนึ่งนะมีบุตรสาวหรือบุตรีนะอยู่นางหนึ่ง ซึ่งเป็นสตรีที่มีรูปโฉมงดงามมากกว่าเคยในหมู่บ้านนั้นนะครับในเมืองโลปันนั้น กิริยามารยาทเรียบร้อยนะได้รับการสั่งสอนได้รับการอบรม นิสัยอ่อนโยน และที่สำคัญคือ นางเป็นคนมีคุณธรรม มีจริยธรรมอันดี นะครับ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ต่อพวกเพื่อนฝูงคนที่ด้อยกว่านะครับ พูดจาไพเราะสนอหูไม่ว่าจะพูดกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือพูดกับผู้น้อยหรือพูดกับคนที่ด้อยกว่าหรือคนเสมอกว่าก็แล้วแต่ นางก็จะพูดจาไพเราะอ่อนหวานเสียงน่าฟัง นะครับ ชื่อว่านางคารวี นะ บุตรีของท่านเศรษฐีโลภันเนี่ยนะครับชื่อว่านางคารวี อายุของนางปีนี้นะครับ ก็ย่างเข้า17 ปีพอดี นะครับย่างเข้า17 ปีพอดี เพราะฉะนั้นเศรษฐีโลภันก็มี ลูกสาวที่ มีความพร้อม เบญจกัลยาณีนะครับชื่อว่านางคารวีนะครับชื่อว่านางคารวีซึ่งนางก็อายุย่างเข้า17 ปีแรกรุ่นนะพอดีนะครับ เอาละครับ สำหรับตอนนี้ ลุงผอก็ ขอยุติไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยติดตามตอนต่อไปนะครับไปเรื่อยๆหลายๆตอนคงจะมีหลายตอนเพราะเรื่องนี้มันยาวนะครับ เพราะฉะนั้นอยากจะ ให้ นิทานปรัมปรา นะครับ กวีพื้นบ้านกวีโบราณคงไว้ก็ช่วยกด ไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้ลุงผอด้วยนะครับและก็คอยติดตาม ตอนต่อไปนะครับตอนต่อไปที่ลุงผอจะพยายามเอามาลงให้เรา ได้ฟังเพื่อสืบสานวัฒนธรรมช่วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พวกเราทุกคน จงโชคดี โชคดี และโชคดีกันทุกคนสวัสดีครับ